สวัสดียามเช้าที่อำเภอพานครับ ตอนนี้หกโมงเช้าแล้วครับ โอ้แอร์อย่างหนาวครับท่านผู้ชม ดูวิวกันหน่อย โหเสียงแอร์ดังมากครับ โอ้ นี่บ่อป่าครับน้ำก็แห้งไปหน่อย เปิดเอาไว้ ปั๊มน้ำมาสูบมันเนาะ ด้านล่างก็เป็นวิว วิวดอยนะครับเนาะ ภารกิจวันนี้นะครับเราต้องตื่นหกโมงเช้าครับตอนนี้ก็หกโมงละ กินข้าวเจ็ดโมงครับรอบหมุนแปดโมงครับ นี่คือสภาพในห้องพักของเรา <laughs> อาจารย์สังเวียนอยู่มุมนู้นครับ ตอนนี้ถึงเวลาลุกแล้ว โอ้โหความสว่างมาเยือนนะครับ มาครับทุกคนลุก <laughs> ขอจะพูดลุกเร็ว ตอนนี้ก็ล้างหน้าแปรงฟันนะครับออกจากที่พักนะครับ มาอยู่บริเวณศาลจี้กงครับหรือวัดจี้กงครับท่านผู้ชม ตอนนี้แสงกำลังสวยงามมากเลยครับอย่างที่เห็นไปในต้นคลิปนะครับ นะครับอาจารย์สังเวียนก็ยืน <laughs> สังเกตการณ์อยู่นะครับ ตะกี้ก็ โดนบินถ่ายรูปมุมสูงแกดูละวางแผนเพื่อจะ บูรณะซ่อมแซมสีนะครับ ครับ เดี๋ยวก่อนออกเดินทางไปส่งฮีไซฮุยที่สนามบินเดี๋ยว ไปจานกินข้าวต้ม เขาตักขาหมูให้แล้วไป นี่ครับก็เป็นอาหารเจนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเห็ดฟองเต้าหู้ มีเห็ดครับส่วนนั้นเป็นโปรตีนเกษตรครับนี่ก็เห็ด นี่ครับ เม็ดอย่างนี้พุทราก็อย่าง โอ้นี่แล้วขาหมูก็มีอยู่ครับ เดี๋ยวอาจารย์ตักข้าวต้มกันไปเดี๋ยวไปกินข้าวเจ้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวเติมพลังข้าวต้มกันก่อนครับเนาะ นี่ครับตอนนี้กับวัดสะดวกท้ายดูนะครับเนาะ กินข้าวต้มก่อนเดินทางครับนี่ตอนนี้ก็กินข้าวต้มเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังมาหู้แผลเลยครับว่า จะห้ามเฮียบไปสนามบินแล้วก็กลับไปเลยหรือว่า ยังต้องวนมาแหมรอบนะครับ <laughs> ก็โมโหจะเจอเหตุการณ์นะครับวันนี้จะได้กินข้าวที่ไหน อย่างใดก็ยังโมโหแผนเลยครับ และนี่ครับท่านผู้ชมไม่อยากจะเชื่อครับเหลือเชื่อมากครับ คนมามาเจอ เอฟ ซี อยู่ที่วัดจี้กงนะครับเนาะ พี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวท่านผู้ชมหน่อย
พี่บางออนเจ้า
อ๋อพี่บังออน
ชื่อเล่น เจ้า
อ่าพี่พี่ดวงพี่
ค่ะ
ครับ มาจากจังหวัดไหนครับนี่
อ่า พี่มาจากสงขลาค่ะ
สงขลาโอ้มาไกลเลยนะครับเนาะ
สงขลา
ครับ น่าเชื่อครับ
มาทุกปีค่ะ
ครับเหมือนปีแรกของกับป้ากันเนาะครับเนาะ
เจ้า
ครับเอ๊ะ
กับป้ากัน
ติดตามคนบนดอยคลิปแรกนี่
จะต้องป้ากันเรื่อย
ครับ ดูคลิปแรกคนบนดอยดูคลิปอย่างครับนี่
ๆอ่าคลิปกระทะเล็กค่ะ
กระทะผีสิง
ชอบมากค่ะ แล้วก็เวลาคุณนงอ่า หลายๆคลิปอะค่ะที่พี่ชอบนะ
ครับ
ดูแล้วดูแล้วแบบว่าตลกขำขัน ขำดีขำไปโตยนะ
ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตามครับ
ชอบคือชอบ
เดี๋ยววันนี้เดินทางกลับแล้วเหรอครับ
ค่ะ
ครับยังได้เดินทางปลอดภัยครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปนิ่งกันหน่อยครับได้ครับ ตอนนี้ก็แวะมาขอพรด้านหน้าครับ หน้าวัดพระจี้กงครับ เดี๋ยวก็เดินทางไปสนามบินแล้วครับ โอเค ปีหน้ามาใหม่ครับ <laughs> ต้องมาทุกปีแล้วครับ เดินทางต่อไปครับ ตอนนี้ครับ คนบนดอยก็มาแวะแอลนะครับ วัดทรายขาวครับ วัดนี้เปิ่นจะทำเป็นทรงแบบแปลกๆครับ ทรงคล้ายๆแบบว่า เป็นแบบคล้ายๆอย่างไรอินเดียนะครับ สวยดีนะครับ โอ้และนี่ครับท่านผู้ชมมาเจอ เอ ฟ ซี คนบนดอยแล้วครับสวัสดีครับ <laughs> มาแอลเหรอครับ
เจ้ามาจากกรุงเทพ
จากกรุงเทพ
เจ้า
โอ้อู้เมืองได้
จีน
อ๋อนี่
คนอำเภอพานเจ้า
คนอำเภอพานนะครับเนาะ
ปราจีน
แต่อยู่ปราจีนพี่อยู่ปราจีนนะขอบคุณที่ติดตามนะครับ มาเดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งกันหน่อยครับ ถ่ายรูปกับ เอ ฟ ซี เซตนะครับ ชมบรรยากาศในวัดกันต่อ จะไปฟังเบื่อเถอะนะครับ เดี๋ยวจะปาไปกินอาหารลำๆนะครับเฮียซีฮุยจะปาไปกินบุฟเฟ่ต์โรงแรมนะครับ
นะครับอันนี้
อันนี้เป็นห้องว่าอย่างเนี่ย
คุณ
สา อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
บุกดีกัน
อธิบายหน่อย
มันจะเน่า
โคม
ครับอันนี้
โคมครับเขียนชื่อไว้
เอาไว้
กุศโลบายของคนเท่า
ห้อยแบบแล้วก็
แต่ก่อนคนสอนไว้
ใส่เทียนครับ
อันนี้เป็นถ้าจะทำบุญแล้วกัน
สวยงามดีมากครับท่านผู้ชม
ไพศาล เปิ่นเขาใน
วันนี้เป็นห้องอย่างวันเนาวันเน่า
วันนี้เป็นวันเนาวันเนานะ เป็นวันที่สำรวม
นี่ครับ สวยดีครับวันนี้
วาจาคือคำอู้
พอยอดไปจากคุณ
มือได้เก่าสิ่งที่
ถ้าท่านผู้ชมมาจากอำเภอพานนะครับ มาทางเจียงไฮ้จะเห็นแล้วครับ วัดเป็นแหลมๆเนี่ยอยู่ซ้ายมือครับ
ตีตากัน
มาสักพานสักกามนะครับ คนบนดอยก็ลืมจับเลขไม้เหมือนกัน มันจะมีป้ายบอกก่อนถึงครับ
ก็เป็นวันบุญซ้ายใส่วัด
หน้าวัดก็จะมียักษ์มีอย่าง
สมัยเป็นละอ่อนเป็น
ถูกใจอาจารย์สังเวียนครับ รูปปั้นเยอะนะอาจารย์
วันแรงว่าเป็นม่วน
เขาเป็นศิลปะแนวไหนเนี่ยอาจารย์ ฮะแนวอียิปต์อินเดียป่ะ
ตั้งห้องเมือง
ฮะ แนวสปานะครับ
เป็นซอกอุปสาย
ก็งามนี่ครับ เดี๋ยวคนบนดอยเดินไป ตีหน้าวัดเขาดูครับ
เป็นเจดีย์ทราย
นี่ครับเป็นเจดีย์ทรงแปลกๆนะครับเนาะ
ม่วน สิ่งอะไรที่ใจศรัทธาบริจาคตายมัน
เนี่ยครับท่านขับรถมาจากอำเภอพานนะ จะซื้อสะพานขาวๆเนี่ย
มาพ่อแม่พ่อแก่เนี่ย
มันอยู่ตรงสะพานพอดีเลยครับ
ต้องไปสอบตายนะนะนี่เป็นการลำบาก
นี่วัดจะทรงประมาณนี้
ท่านมาอนุโมทนาร่วมกับบุญกุศลแล้วนะครับ
โอ้สวยงามครับท่านผู้ชม
เอาปัจจัยเงินทองใส่ในตู้นะครับแล้วแต่ที่เจตนา
ร่วมทำบุญสร้างเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่วัดห้วยปากกังนะครับร่วมทำบุญสองร้อยบาทรับอั่งเปา
ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดห้วยปากกั้งนะครับ แดดห้องมากครับเพลงก็ดังมากครับตอนนี้
ข้างในซองอั่งเปานี่แกะออกมาข้างในมันเป็นลอตเตอรี่
ตอนนี้คนบนดอยก็มาอยู่ที่โรงแรม ภูวดลนะครับ ห้องอาหารใบโพครับมากินบุฟเฟ่กันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่าวันนี้ จะมีอาหาร แปลกใหม่ก่อนนะครับ <laughs> คนบนดอยก็มากินหลายรอบแล้วเนาะ นี่ครับนี่มาดูครับนี่วันนี้เจอเมนูใหม่ครับ โป๊ะแตกแห้งครับ โป๊ะแตกแห้งครับ นี่ครับแบบแห้งๆครับ ซีฟู้ดนะครับเนาะ ตัวนี้เป็น ปลาทอดซอสกะเพราครับโอ้ตัวนี้น่าสนครับคนบนดอยกินแน่ครับ
อกไก่
เดี๋ยวไปดูด้านโน้นครับ ฟังก็เป็นข้าวผัดนะครับเนาะ นี่อบไก่ครับ อบไก่เมืองครับ แบบเมืองเมืองครับนี่ สุดยอดอันนี้ก็เป็นข้าวนะครับเนาะ เดี๋ยวสำรวจตั้งก้นครับ อันนี้ผักกาดขาวผัดแฮมครับ โอ้ดูครับ อันนี้อย่างครับ
อันนี้ปลาทอดซอสครีมพริกกระเทียม
อืออันนี้ก็น่ากิน เจ้านี่ครับ นี่น่ากินเนาะ มาดูเมนูต่อไปครับ อ๋อไส้กรอกทอดซอสบาร์บีคิวครับ โอ้นี่ครับ น่ากินน่ากินครับ สำสำรวจก่อน อันนี้มันฝรั่งทอดไม่มีอะไรครับ นี่ผัดหมี่ครับ <laughs> สวัสดีครับ ผัดหมี่นะครับเนาะ งานเขากำลังปู้นะครับเนาะ โอเคเป็นสลงสลัดนะครับต่างๆครับ สลัดกาแฟกาแฟครับ ทางด้านนี้ผลไม้ครับ ผลไม้มีเฉาก๊วยครับ เฉาก๊วยนมเค้ก นี่ครับ ลูกชุบครับ ครับ น่ากินมากครับอันนี้มันหัวต่อใดก็ครับ
ร้อยแปดสิบเก้าบาท
โอ้ร้อยแปดสิบเก้าครับของกินเยอะมากครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคนมาดอยขอไปตักก่อนนะครับอ่าครับท่านผู้ชมก็นั่งลบมุมไปหน่อยครับ <laughs> ได้ถ่ายทำสะดวกครับใน ผมดอยก็เอา ทะเลแห้งมานะครับ ไปปลาพัดกับกับซอสกะเพราเนาะ อันนี้ก็ปลาอย่างฮุกใส่ครีมลืมไปละ <laughs> นี่ข้าวผัดครับ แล้วก็ ไส้กรอกผัดซอสบาร์บีคิวครับ อยากจิ้มปลาก่อนเลยเนาะกินปลาผัดซอสกะเพรา อืม เหมือนชุบแป้งมา ปลาดอลลี่ อร่อยครับ อร่อยครับ ชิมไส้กรอกหน่อย ไส้กรอกผัดซอสบาร์บีคิว อือหือ อืม ซอสบาร์บีคิวลำขนาดครับ อร่อยครับ
มาโรงแรมมันไม่เหมือนเลย
เอาคุณผู้ อร่อย อืม
จิ้มแม่
ต้มยำแห้งเนาะ ค่อย <coughs> ผมค่อยแซ่บตอนไหน
แต่น้ำปลาหน่อย
ต้องคำนวณเนี่ยต้องส้มครับเติมน้ำปลาหน่อย
มันเค็ม
อืม ข้าวผัดหมู อืม หมูนุ่ม ปลาดอลลี่ผัดซอสกะเพรา นะครับ อืม อืม ตัวนี้นุ่มกว่า ซอสกะเพราเลยพี่ เดี๋ยวมาลองขนมจีบครับ นึ่งมาห่อนๆโอ้โห ห่อนมาก ขนมจีบยำหมูหน่อยลองดูกัน โอ้โห ทีละชิ้นพอมันจะห่อนนะเนี่ย ห่อนครับ ขนมจีบกุ้ง ตัวนี้น่าจะเป็นหมู ต่อไปครับ ตีนไก่
นุ่มๆ โชว์ขนาด
เปื่อยอ่ะ ขำหูดได้นะตีนไก่เนี่ย อืม
ละลายในปาก ช่วงไม่เปื่อย
หมดตัวอย่างหูนะหอมไหมครับ ขนมจีบมันครับ หมดด้วยความเร็วเร็วรวดเร็วครับขนมจีบ เนาะ เป็นไงครับอาจารย์ กินบุฟเฟ่ต์โรงแรม <laughs> หมดไปจานใหญ่เลย ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านอาจารย์สังเวียนนะครับ ภารกิจสุดท้ายที่นี่ก็คือมาส่งอาจารย์สังเวียนที่บ้านครับ เนี่ยก็แวะกินน้ำกินท่า เย็นๆแก้เหนื่อยสักคำครับ ก็จะเดินทางกลับดอยครับปีกดอยครับ อากาศก็ร้อนขนาดครับ ลบมาอยู่หลังบ้านเลย
ดูจมูกมันอะ
โอ้มีน้ำชาเขียวด้วย <laughs> นี่กำลังดูวิดีโองานที่เขาถ่ายมาครับ
เห็นตีจมูกอะ
นี่ครับ สำรวจ หลังคาวัดที่กงครับโอ้โหนี่อย่างครับนี่ คุณสา
อ๋อ
ผัดไทยผัดไทย
ห่อนึ่ง
ฮะผัดไทย
ไทยอืม
ผัดไทย
ห่อนึ่ง
ผัดไทยอย่างพออีกห่อนึง
เส้น
ห่อนึ่งไก่
อันนี้กับพิซซ่ากัน
ผัดไทยเอาแบบกี้อ่ะ
ไก่ทอด
พิซซ่าไข่ดาว เฮ้ยไข่
<laughs> นี่ครับของเด็ดครับ
ผัดไทยโรงแรมนี่กัน
ตะลิงปิง
ตะลิงปิงครับเนี่ยแต่ว่า
มะละกอเล็ก
แต่ว่าผมได้จิ้มให้ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวจิ้มให้ดูครับนี่ ครับกับปีครับสุดยอดครับเป็นเมนูปิดท้ายของวันนี้ครับไปเดี๋ยวจิ้มตะลิงปิงครับส้มๆแซ่บๆครับนี่ มาครับท่านผู้ชมแก้เหนื่อยกันหน่อยครับ น้ำมะตูมเย็นๆครับท่านผู้ชม นี่ครับ <laughs> ครับตะลิงปิงครับ ครับกับปีเอครับ <laughs> ปิดท้ายคลิปนี้เมนูแบบ ส้มๆครับ
ยายา
ต้มสะใจมาก นะครับ เมื่อกี้กินแบบหรูๆโรงแรมเลยนะ <laughs> กลับมากินตะลิงปิงในบ้าน
อย่างนั้น หาย
อะไรครับอาจารย์ ตะลิงปิงหม้อครับ
น้องไอ้รับตา มันห้ามรับตา นับมันนักขนาดมันเลยดู
น้ำลายปุ๊ครับ อืม
เอาลาบมาแลกก็ไม่ยอมเพราะไม่มีใครแลก
เฮ้ย สุดยอด
ตาเป็นที่ขนาดยามนี่
นะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ ตามด้วยตะลิงปิงครับ
นี่หมอปีกูเห็นโรงเรียนเรียนหมดเลย
โอเค
หมด
ไข่มาเอา
เฮ้ยเปรี้ยว
ทำไข่มาเอาก่อนเอา
ยัง
เปีย
เดี๋ยวก็ลากันไปที่
เอาไปแล้ว
บ้านท่านอาจารย์สังเวียนนะครับ
คิ้วเลยก็เนี้ยเดี๋ยวก็
ทริปนี้ก็
เอากับ น้ำพริกกะปิอ่ะล้ำๆเนี่ย
เดินทางสามวันนะครับ
รับดีป่ะ
ถ้าชอบ
ฮะ
รับดีป่ะ
การถ่ายทำคลิปแบบ เดิน
ผมชอบ
ลองดู
ทาง
กินต้ม
แบบ
มันออกปัดปาดพริก
บันทึกเรื่องราวชีวิตประจำวันการทำงานเนาะ
พริกกะปิออกสมๆอมนี่แล้ว
เราห้องแบบ vlog นะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวสกรรมคนบนดอยก็เดินทางกลับดอยไปพักผ่อนแล้วครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปหวย
ฮะ ไปห้วยไหน
เดี๋ยวไปดอยละ คนดอยจะไปดอยอ่ะ
คนบนดอยกับไปดอยกะ
ไอ้ผมข้ามห้วยไปแล้วครับไอ้เขาหู มันจะข้ามห้วยไปไหนบ้างมันขึ้นดอยอ่ะ
อืมเจ้า
โอเคครับไปก่อนละครับสวัสดีครับ